บ้านทุ่งจ้ามื้อนี้สิมาต้มปลาโลดให้กินจ้า
ตอนกับมื้ออื่นก็สิไปค่ายบัตร หืไปเฮ็ดงานแล้วมาช้ารถ บอกแล้วว่าจะว่ามื้อ
ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะปรุงรสแล้วค่ะน้ำปลาร้าใส่บักพริกแล้ว
ปลาหยอกจากน้อยก็
เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลาย
แค่นั้นละ
จ้า
ผมช่วยใส่แล้วก็แล้ว
ใส่ใบตู้ใส่แล้วก็แล้วค่ะเพราะว่าปลาเขาเปื่อยแล้วเนาะ
เปื่อยแล้ว
ปรุงชิมรสใส่เกลือนำเด้อค่ะมีเกลือ ปรุงรสค่ะใส่ใบผักอีตู้จ้า
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่สิกินเนาะ เขาบ่กินเขาไปเฮ็ดไหมนะไปเอาส่งให้ น่าลืมเอาผักชีใส่
จะเอาผักชีลาวใส่เป็นผักค่ะตบท้ายด้วยผักชีลาวหอมๆค่ะ
ไปกินผักบ่ เป็นนั่งค่ะเนียนอยู่ไปเหมือนกันอยู่ เขาเห็นมันสิอยู่
พ่อครัวซิมแล้วค่ะพ่อครัวซิมแล้ว โอ้ยหอมผักชีเป็นตะแซ่บให้ค่ะ แซ่บด้วยค่ะในปลาโลดเนี่ย ปิ้งกระแซ่บ นี่เขามาต้มสมใส่สมปอยผักก็คือผักซีลาวเขาเนาะจ้า จ้าอันนี้ก็คือ
บ่มัน ไปอัน
อาหารของคนอีสานบ้านทุ่งนะคะแกงปลาโลด ใส่ใบผักซีลาวจ้า
มันบ่ทันได้ซื้อ ซื้อสามร้อยแต่ยังไม่ได้ซื้อ
กินไปใส่ก็แล้วเท่านั้น
จังว่าน่ะล่ะบ่ได้เที่ยวเข้าไปนาดอก
มันบ่ฝนบ่ตกหรอก